ครับทำอะไรนั่งทำอะไรเนี่ย
นั่งดูลุ้นไอ้เลขที่อาจารย์จุดมันจะออกอะไรนี่
นั่งดูเลข มันเห็นชัดแต่หนึ่งตัว
อ๋อ
เห็นชัดแต่หนึ่ง
เดียวอ่ะ แต่ว่าสามตัวข้างบนแต่มันหายไปแล้ว
อันนี้ ครับนี่เลยอาจารย์อุ
มันจางเนาะ
อาจารย์ครับ
มันจางไปแล้วหายไปแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ปูปล่อยเลขแล้วเนาะ
ปล่อยเลขแล้วครับ อืม
มีฝันดีบ้างไหมอาจารย์ฝันอุ
ฝันดีครับลูกศิษย์ฝันทุกคน เพราะว่าแกสั่งแกสั่งไอ้คนต่างประเทศเขาอัดเข้าไปแล้วครับ
อืม เออ เห็นว่าเขาถูกเลขเยอะ
ได้สิบสี่ล้านครับ
สิบสี่ล้านใช่ไหม
ครับผม
อืม
อืม
ถูกสิบสี่ล้าน
สี่ล้านมาจริงเลยนี่เห็นไหม
แล้วก็ปูจะไปทำพิธีให้
วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาครับ
ไปทำพิธีอะไรนะ
เอ่อไปเขาเชิญไปเป็น เป็นเกียรติในงานเขา
อ๋อเพราะแต่
เขาบวงสรวงเขาแก้บนครับ เขาจะมีหมอลำ
ครับ มีหมอลำ
ด้วยครับ
ถูกสิบสี่ล้านโห
สิบสี่ล้านครับ วันนี้อาจจะส่งตัวแทนมาหาอาจารย์ เขาจะเข้ามาอยู่วันนี้
อืม
เพราะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดอาจารย์ด้วยไงเขาจะเอาเงินมาให้อาจารย์ประมาณไว้ใช้จ่ายหรือยังไงไม่รู้เขาจะจัดวันเกิดไหมแค่นั้นเอง
หนึ่งเก้าจริง
ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
อันนี้รอรู้เลขเนาะเลข
เราดูเลขครับ
อืมเลขถูกเดี๋ยวให้อาจารย์อุ
ที่อาจารย์จุดไว้
อาจารย์จุดไว้
นี่หนึ่งเก้า
อืม
เป็นหนึ่งเก้าจริงๆพี่น้องแล้วก็
หนึ่งเก้าจริงๆเนาะ
หนึ่งเก้าโอ้
ตรงกับเลขอาจารย์พร้อมอาจารย์
อืม
เอาอัศจรรย์อัศจรรย์
อืม
อืม
ตรงกับเลขอาจารย์น้ำเด้อ
เลขเลขจุดธูปเสียง
ค่ะ
โอ้
ทายเนาะเสียงทายกันได้หนึ่งเก้าเลยเนี่ย
หนึ่งเก้านะครับดู
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะตัวที่สามหายค่ะ
อืม
ตัวตัวแรกหายแต่มันเป็นเลขสามค่ะ
ตัวแรกทำไมมันหายไปเนาะมันจางไปหายเลยตัวที่ตัวตัวแรก
อืมมันจางไปแต่ว่ากับมาตรงกับเลขอาจารย์เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ
อืม
โอ
อืม มัน้จางไปแต่ว่ามันเป็นเลขเก้าอยู่เห็นที่แรกมันขึ้น
จาง เลขเก้าคือเก่าเก้ามาอีกแล้ว
เลขเก้า เลขเก้าตรงกับเลขอาจารย์
อาจารย์จุด
ให้เลยเก้าหนึ่งเลข
อ่ะ ตรงกับเลขอาจารย์ให้อีกแล้วเนี่ย
ตรงกับเลขอาจารย์ให้เนาะค่ะเนาะตัวเลขสามนี่คือหายไปเลย
ตัวเลขสามจางหายไปเลย ไม่
เอา
อืม
ค่ะ พี่น้อง
มาจากไอ้นั่น
ตัวที่สามหายบ่
ค่ะ
อืม
ตัวแรกนะเป็นเป็นเลขสามจางหายไปเลยเนาะ
หายไปเลยค่ะ
อืม
เป็นหนึ่งเก้าค่ะสามหนึ่งเก้า
หนึ่ง เป็นหนึ่งเก้า
สามหนึ่งเก้า
อืม
แรกมันเป็นเก้า
นั่นหนึ่งเก้าเลยนั่นเห็นในโทรศัพท์ชัดเลยแต่เลขสามตัวแรกไม่เห็นเลยนะ
มันหายไปเลย
ทำไมมันหาย
หนึ่งเก้าเลยครับ
ตัวแรกเป็นเลข
อืม
หนึ่งเก้าใช่ไหมอาจารย์อุ
สาม
ตัวแรกเห็นชัดๆเลยเลขสามนะ
หนึ่งเก้าสีนะครับอ่ะ
อ่าสวัสดีลูก
จากกรุงเทพโอ้
อ่านิมนต์ก่อนลูก มาใครบ้าง
ครับ
อ๋อ อ๋อ มา
ไม่ทันแล้ว
ยังจะอยากให้ลงโซเชียล
ให้มันดูเรา
สาธุสาธุวันนี้ก็
อันนี้ตัดคลิปดีกว่า
มาเลข มาเอาเลขเลขทูปอาจารย์แซมนะครับเอซีนะครับ
ทำคลิปดีกว่า
เราไม่
ถ่ายทอดสดเข้าไปช่องใหญ่กัน
เขาไปช่องใหญ่กันหมด แล้วเราเองไม่มีคนติดตามน้อยมันเลย ลองลองดูนั่นแหละ ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่รู้เนาะ
อ๋อ
จ้ะ
จุดทูปตรงพระพิฆเนศ FC นะครับ
ลองอาจารย์นี่
สาธุสาธุ
มันอัพลงแล้วก็จะตัด
รอเลขฝันเนาะค่ะพี่น้องโอ้รอเลขทูบเนาะค่ะ ฝันบ่นะพี่น้องบอกผิดเนาะจ้ะ
อืมมาแล้วเนาะตัวหนึ่งดูดิ
เอาเอามาเนี่ยไอ้เอามาเนี่ย
เวลาอาจารย์ไปไหนเจอใครติดสติ๊กเกอร์นี้อาจารย์ให้คันละห้าร้อย
สามสาม ตัวที่
ถ้าไปต่างจังหวัด
ตัวหนึ่งมาแล้วเนาะเลขสาม
เลขสามมาแล้วค่ะพี่น้อง
เลขสามลุ้นตัวที่สองต่อไป
วันวันหนึ่งก็หาแต่ตัวเลขเอ๊ะอาจารย์อุ
ครับหาแต่ตัวเลขครับ
อาจารย์อุเดี๋ยวขอคุยนิดหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงงวดงวดเลขปู่งวดนี้เป็นยังไงบ้างงวดนี้ตามดู
เรื่องนี้แกมั่นใจมากเลยครับ
มั่นใจมากเลย
ครับผม อืม
มั่นใจมั่นใจมากงวดนี้เก้าสอง
อืม เก้าสอง
มั่นใจนะปู่เดินมาพอดี <laughs> มั่นใจมากเลย
เดี๋ยวเมียผู้ใหญ่รอก่อนนะ
คือเสียดายงวดที่แล้วเนาะ
เสียดายงวดที่แล้วไม่ได้กลับหัวกลับหาง
มันผ่านไปแล้วแต่ว่า แต่กลับมาว่าสามตัวนี่ตรง
เออครับตัวเลยครับ อืมครับยังไงก็ฝากขุมทรัพย์พญานาคกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ขุมทรัพย์พญานาคด้วยครับ อย่าลืมนะครับวันนี้ได้แล้ว
ๆ ได้แล้ว
อาจารย์แกให้ตัวเลขมาแล้วครับ อืม
ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะครับ
อาจารย์จัดคู่ให้ด้วยพร้อม
อืม ครับ ผม
อืม
เน้นเก้าหนึ่งพอดีจุดทูปได้เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าพอดีเลย
เก้าหนึ่งเก้า
ครับ ได้หนึ่งเก้าพอดีเลยสองตัวเอง
สองตัวอีกนะจุดทูบอาจารย์
ครับ อืม เดี๋ยวรอสักครู่
เออเดี๋ยวให้อาจารย์อุโชว์นิดนึง
เดี๋ยวให้ เออ เดี๋ยวให้โชว์ให้
เพื่อใครซื้อยังทันอยู่ตอนนี้ครับ
ครับ รีบอะจัดจับจองมองหาตัวเลขเอา
สลาก งวดนี้ซื้อไว้ยังอาจารย์อุซื้อยัง
ยังไม่ได้ซื้อเลยเพิ่งตัวเลขก็เพิ่งได้ครับ
เพิ่งปล่อยอ๋อ
ครับอืม
ไทยอ๋อ
ครับ เดี๋ยวให้แกถ่ายก่อนเนาะเอาไปดูแกถ่ายอ่ะ
ครับ อ่ะไปไปดูถ่ายรูปเอากันนู่นแหละ
มันสะท้อนแสง
ถอนแสงนะครับ FC ด้วยนี่อืม
ตัวนี้จะไม่สะท้อนแสง
เออชัดนะครับ
แล้วก็ส่วนนี้ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวอาจารย์จะ
ครับ สวัสดีครับคุณนิพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จากวันนี้ได้เจอที่
ที่ขุมทรัพย์พญานาคสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้ามาเจอกันที่
ค่ะ FC ทุกท่านนะคะ
จ้าที่ปูปู
ครูแซมวันนี้
ปูแซมอาจารย์แซมนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงอาจารย์ไปเลขไปแล้วชอบไหมเลขเป็นไงบ้าง ชอบบ่
เออจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นคนชอบเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
ชอบเลขหนึ่งงวดนี้ แต่อาจารย์ปู่ท่านมั่นใจเลขเก้า
มันใจเลขเก้า
ค่ะ ก็บวกกันแล้วก็เก้าหนึ่งเนาะ
บวกกันก็เป็นเก้าหนึ่งนะ
ค่ะ
อืม
ก็ชอบหนึ่งอ่ะ พี่แต่ว่าโดยส่วนตัวนะ ชอบหนึ่งก็ตรงกับอาจารย์ปู่เก้าหนึ่งพอดีเลยค่ะ
มีฝันอะไรไหมงวดนี้มีไหม
ฝันไหม ฝันเหมือนว่าจะได้ตีเลขฝันมาเหมือนจะได้ชอบหนึ่งอ่ะ ฝันเห็นอะไรก็มีแต่อย่างเดียวอ่ะ
อ๋อ หนึ่ง
หนึ่งใช่
อื ม
อือฮึก็ชอบตัวนี้อะพี่
ชอบเลขหนึ่ง
ค่ะ
ครับนี่
ก็
ยัง
วันนี้อาจารย์ก็ปล่อยไปแล้วเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
วันนี้อาจารย์ก็ปล่อยไปแล้วเนาะแต่ว่า เลขที่อาจารย์เหมือนใครบ้างไหมไม่ค่อยเหมือนนะงวดนี้เนาะ
เหมือนเหมือน
มีเหมือนไหม
เหมือนพี่พลคนมีเซนส์
อ๋อ
ค่ะเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
แต่คนมีฝันก็ชอบเก้าหนึ่ง
ชอบเก้าหนึ่งค่ะ
เอาเลขปูไปใส่ตัวหนึ่ง
เอาเลขปู่ไปใส่ตัวหนึ่งเลขเก้า
แต่ปูว่ามาเก้ามาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเก้า แต่ว่าจะอยู่หลักหน่วยหลักสิบนี่ยังไม่รู้นะคะ FC ยังไม่รู้นะคะว่าอยู่หลักเก้า
ครับ
หลักหน่วยหรือว่าหลักสิบ
แต่
แต่มันตรงทะเบียนรถด้วยอ่ะศูนย์เก้า
จากทะเบียนรถที่บอกว่าให้ไปดูทะเบียนรถปูงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเนาะ
เจ็ดเก้าเนี่ยควาย
เจ็ดเก้า
เนาะ
วันนั้นได้สัมภาษณ์ที่งานทำบุญนั่นเนาะ
ค่ะ ที่งานศพ
จ้ะ จ้ะก็เลย
เจ็ดเก้าวันนี้ศูนย์เก้า
อืมครับโอเค ขอบคุณหลายๆด้วยวันนี้ที่ให้
คุณค่ะ
เป็นแนวทางจากสาธุสาธุครับผม
เอากลับแล้วบอก